สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Zhoenix และ Cookie Run ก็มีคุกกี้ตัวใหม่ออกมานะฮะ ก็คือ เจ้าคุกกี้ Pink Choco นะฮะ ก็ ความสามารถของมันก็คือเมื่อเก็บบนหัวชาร์จเต็มนะฮะ จะยิงเยลลี่หมีชมพูออกมานะฮะ สัตว์เลี้ยงของมันครับคือ Pink Candy นะฮะ เมื่อ ถึงเวลานะฮะ มันก็จะยิงจรวดออกมาฮะ เป็นเยลลี่หมีนะฮะ เมื่อ combo กันนะฮะ จะเสียพลังงานชาร์จลง สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติผมจะใช้เซตนี้นะฮะ เพื่อให้วิ่งได้นานๆที่สุด ไปกันเลยครับ <coughs> ขออภัยครับ ที่จริงคุกกี้ตัวนี้ไม่ออกมาสองวันแล้วนะฮะ แต่ว่า เนื่องจากผมไม่สบายนะฮะ เสียงผมเลยแย่มากฮะ ก็เลย น่าจะนะฮะ ก็มาอ่านให้วันนี้นะฮะ เพราะงั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องเนาะ ตอนนี้ก็ยังเสียงแย่อยู่นะเนี่ย อ่า นี่ฮะคือความสามารถของเจ้าคุกกี้นะฮะ ไปไปไป นี่คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงครับ คือยิงจรวดลงมานะฮะ อุกกาบาตอะอุกกาบาตเลย อ่า ไปครับ ก็เยลลี่ชมพูนะฮะที่ เจ้าคุกกี้ Pink Choco นะฮะได้ผลิตออกมานะฮะ จะมีเป็นแบบอยู่กับที่แล้วก็แบบที่บินได้นะฮะ ซึ่งแบบที่บินได้ก็แม่เหล็กก็ไม่สามารถจะ ดูดได้นะฮะ แต่ว่าไอ้ที่บินได้นะฮะที่มันจะเป็นรูปตาสีฟ้าๆนะฮะจะจะให้คะแนนเยอะกว่าเยลลี่ปกตินะฮะเยลลี่หมีปกติ เหมือนของก้าวหางครับ ถ้าเคยเล่นก้าวหางจะรู้นะฮะว่า มันจะมีตาสีฟ้าๆนะฮะ อ่า ครับ อ่าโอเคเลยตัวนี้ ผมผมว่ามันก็ใช้ได้นะฮะตัวนี้แต่ว่า ผมว่าสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ จะใช้ถ้าแบบจะใช้เพชรซื้ออะไรเงี้ยซื้อพวกฮีโร่พ่อมดแวมไพร์นะฮะน่าอุ๊ยชนน่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่า อันนี้ฮะมันจะวิ่งได้ไม่ค่อยไกลนะฮะแต่ว่า จะเน้นที่แต้มมากกว่านะคือถ้าผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด่านฮะอาจจะชนได้นะฮะ เราใช้พวกฮีโร่ดีกว่านะฮะ อ่า นี่จะขึ้นโบนัสได้ไงเนี่ย ไปครับ อ่า ยิงมาครับ ใกล้ตายแล้ว โอ้โหมา มากันใหญ่ครับ โอ้โห ถึงเลือดไหม โอ้โหไม่ครับสมบัติมัฟฟิน ฮะฟื้นคืนชีพได้หนึ่งที โอ้โชคดีนะผมเลือกใส่มัฟฟินมา ไม่งั้นนี่ตายเร็วเลย มัฟฟินมีสารนะจะถ้ายังไม่บวกไม่ทำอะไรนะฮะจะเสียพลังงานช้าลง สามเปอร์เซ็นต์ ฮะแล้วก็ ฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งด้วยพลังสี่สิบนะครับ แล้วถ้าบวกเก้าและ อีโว นะฮะจะเสียพลังงานช้าลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นคืนชีพพลังเก้าสิบเลยนะครับ ดีมากอ่ะ ก็ได้จากการสุ่มฮะคะแนนก็ประมาณสิบเก้าล้านนะฮะ อ่าโอ้โหเวลขึ้นด้วย อ่าก็ บาย